ป้าด สวัสดีค่ะ วันนี้อีทมาอยู่ที่สวนเรืองกิจนะคะ บ้านเหล่าไฮงามนะคะ กับพี่มัทนี ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นตำนานนะคะ อีกสวนหนึ่งเลย ในเรื่องของความผลใหญ่หวานฉ่ำเปลือกบางนะคะ เกรดและราคานี่อีทให้เลยนะคะว่าราคา 650 บาทถึง 700 คือราคาที่ถูกเลยแหละสำหรับคุณภาพแบบนี้ เพราะว่าชิมแล้วนะคะ มันหวานมันฉ่ำนะคะ มีความละมุนมีความหอมนะคะ คือส่วนนี้จะได้ฉายาว่าหวานจนฝันถึง แต่ในจุดตรงนี้นะคะ มันก็หวานจนละเมอละเมออยากจะมาอีก อยากจะกินอีก อยากจะชิมอีกนะคะ นี่คือหวานจนละเมอเลยนะคะ กินแล้วติดใจนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะอยากจะถามนะคะพี่มัดว่า เป็นยังไงบ้างนะคะทำยังไงมีความรู้สึกยังไง
ขั้นต้นเลยนะคะ
ตอบไหมคะ
รักในอินทผลัมแล้วก็ใส่ใจในทุกๆเรื่องค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่ของเอ็ดวูดเนี่ยอาจารย์บอกว่าให้ใส่ ทุก 15 วันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครั้งละกี่กิโลนะคะ
10 ทุก10 วัน
ทุก 10 วัน
ค่ะ
ครั้งละกี่กิโลนะคะอาจารย์
ครั้งละ10 โล
ครั้งละ 10 โล แต่ที่นี่นะคะเทเป็นกระสอบอะเพราะว่านึกถึงว่า ต้นเนี่ยลูกมันออกมาเยอะ กลัวไม่พอกิน กลัวไม่พอใช้ในต้นเนี่ย เราต้องให้ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยมากหน่อย
ค่ะ
แต่ปุ๋ย 20-20 นะคะ ปุ๋ยเนี่ยสำคัญมากเลย เพราะว่า มันไม่มีในท้องตลาดนะ 20-20 ในประเทศไทยเนาะ 20 23 แล้วก็บวกได้ 60อะนะคะเนาะ
ค่ะ
ก็มีของโกมออันเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ของเอ็ดวูดเนี่ย ท่านใดปลูกอินทผลัมนะคะ ให้ใช้ ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่าอันนี้จะให้ความหวานกรอบ
เปลือกบางด้วย
หอม เปลือกบางและอร่อยค่ะ คือไปทานที่สวนไหนก็ช่างนะคะ คุณทานไปสักแป๊บหนึ่งนะคุณจะเจ็บ
เมื่อย
ที่กระพุ้งแก้มเนี่ย
ค่ะ
แต่ที่นี่ไม่นะคะ ทุกๆท่านที่มาวันนี้นะ ก็ยืนยันแล้วว่า ไปเปิดสวนไหน ไปเปิดต้นไหนนะคะ ช่อไหนนะคะ จันไหนนะคะ ทุกคนร้องคำเดียวว่าปาด
ป้าด
ร้องคำเดียวค่ะ
ค่ะ
มันเป็นมหัศจรรย์ ซึ่งเราก็ทำตามที่ไปศึกษามาตามเรียนมาจากที่อาจารย์ถ่ายทอดความรู้นะคะ ว่า
ค่ะ
ต้นมีปัญหาอะไรเราก็จะมีถามในบริษัทอยู่ตลอด แล้วก็ ต้นพันธุ์เนี่ย สำคัญมากนะคะ อย่าใจร้อน อย่าไปซื้อตามอินเทอร์เน็ต อย่าไปเชื่อคนโน้นคนนี้ว่าถึงแม้จะเป็นบาฮีแต่มันไม่หวานเหมือนกันนะคะ มันมี DPD UAE ของเราเนี่ย DPD แท้จากอังกฤษนะคะ ไม่ฝาดนะคะ เพราะเนื้อเยื่อ 100% เป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือได้มากๆก็คือของเอ็ดวูดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ของเอ็ดวูดค่ะ ถ้าใช้ต้นจากตรงนี้นะคะ ทุกคนจะได้รสชาติแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ในเอ็ดวูดเนี่ยนะคะ อยากให้ทุกท่านที่อยากจะปลูกอินทผลัมนะคะว่า 1นะคะ ที่บริษัทเนี่ยมีกล้าพันธุ์ มีปุ๋ย มียา มีโรงพยาบาล มีวิชาการต่างๆ ทำให้เราเวลาเจอมีปัญหาอะไรเนี่ย ทางบริษัททางอาจารย์ก็จะช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาว่าโรคอันนี้เป็นแบบนี้แบบนี้โรคใบไหม้อะไรเงี้ย
แต่ถ้ามันเป็นเชื้อรามาจากข้างล่างมาจากไส้เดือนฝอย มันจะเป็นทุกช่อเลย คาร์เบนดาซิมแบบเข้มข้นน่ะแต่สมมติว่าเขาให้ผสมกี่ซีซี เราคูณ3เข้าไป แต่ปริมาณน้ำเท่าเดิม เทลงไปเลย
ก็จะช่วยกันทำงานตรงนี้อยู่ตลอดนะ ให้เรามีเป็นที่ปรึกษาให้เรา ทำงานได้นะคะ ว่าเราเจอปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะผ่านพ้นไปตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยนะคะ เวลาไปเจอปัญหาอะไรอยู่ในสวนตัวเองเนี่ย ถามว่อนอยู่ในเน็ตเนี่ยนะ อยากให้ทุกท่านนะคะ มาใช้บริการของ Ed Wood Farm นะคะ มีทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ เป็นครบวงจรค่ะ ขอบคุณนะคะอาจารย์
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่มัดมากๆเลยค่ะก็ฟังนะคะฟังเสียงของพี่มัดนะคะแล้วก็หลายๆสวนคือเอาง่ายๆว่าถ้าปลูกแล้วนะคะรสชาติไม่ได้นะคะกินไม่อร่อยขายไม่ได้ผิดหวังนะคะเสียงด้วยน้ำเสียงที่ภาคภูมิใจนี้จะไม่เกิดเด็ดขาดเลยนะคะแล้วตัวเองนะคะบอกได้เลยว่าเข้ามากินแล้วภูมิใจมากๆนะคะดูนะคะลูกนี่ถือว่าลูกเล็กของเขาแล้วนะคะ
ค่ะ ส่วนนี้เนี่ยอาจารย์ให้ราคาเท่าไหร่นะคะ ในส่วนตัวเลยในใจ
600ในใจนะคะ650ถึง700ยังถือว่าถูก นะคะยังถือว่าถูกนะคะมีเสียงตอบรับเลยว่าใช่นะคะราคา650ถึง700ถือว่าถูกเลยนะคะแล้วมีแค่นี้ด้วยในประเทศไทยไปหากินได้นะคะแล้วมาลองดูนะคะคำว่าป๊าด จะออกจากปากท่านเลย นะคะต้องได้ชิมนะคะบางคนนะคะเขาโฆษณาผลของเขาอ่ะขายลูกละ200ก็ยังมีคนไปชิมมาแล้วอันนั้นนะขนาดนั้นช่อเล็กๆแบบว่า เหลืองกว่านี้อันนี้ยังติดเขียวนะคะแต่ความหวานหวานมากจนหาฝาดไม่เจอเลยนะคะแล้วกรอบนะคะกัดลงไปเนี่ยครึ่งลูกแทบจะไม่เจอเม็ด นะเพราะฉะนั้นราคาที่ให้นะคะเริ่มต้นเลย650ถึง700ยังถือว่าถูก
ค่ะ เวลาเราชิมเนี่ยอยู่ประมาณสักกี่บิกคะ
ถ้า
เฉียด50แล้วนะคุณยิทใกล้ใกล้สับเพน
หนูก็ว่าอย่างนั้น
หนูว่าไม่ต่ำกว่า50 บริก
เออ ไอ้ 57 ไม่ถึงหรอก
จากที่ชิมไม่ถึงค่ะ
57 ไม่ถึงแต่ว่าผมว่า50มี
ที่หนูของหนูวัดได้57บริกอันนั้นขึ้นเกือบขึ้นรูแท็บละ
อืม
นะคะน้ำตาลล้วนๆเลย
ใช่เดือนสิงหากลางเดือน
นะคะ ใช่ค่ะแต่นี่ยังมีเปลือกอยู่
ใช่
แล้วหวานขนาดนี้
ไอ้นี่ยังติดเขียวอยู่ 50ไม่ธรรมดาแล้ว
ค่ะ ยังติดเขียวเนี่ยหนูว่าหวานขึ้น50 นะคะ
สูตรเร่งรัด
สูตรเร่งรัด
ค่ะ
ดู5ลูก 5ลูกนี่เต็มมือผมเลยนะ
สูตรเร่งรัดสูตรเร่งรัด
มีเคล็ดลับนะคะ สูตรเร่งรัดนะคะ เคล็ดลับการปลูกอินทผลัมนะคะ อยากให้เพื่อนๆทราบ โดยอย่างไรนะคะ1นะคะ ให้ปลูกต้นใหญ่ก่อน เพราะอะไรเราจะมีกำลังใจทำงานว่าต้นใหญ่เนี่ยปลูกปุ๊บติดปั๊บ เห็นผลสำเร็จไว ถึงแม้มันจะลงทุนค่อนข้างสูงนะคะ แต่เราเห็นผลผิดตรงนั้น แต่ถ้าเราไปปลูกต้นเล็กเนี่ย กว่าเราจะเดินมาถึงจุดเนี้ย บางทีตาย บางทีโน่นนี่นั่นนะคะ ด้วงกินบ้าง เราท้อนะคะ
รัวเลยเหรอ10 วินาทีอ๋อ
มันจะไม่เห็นตรงนี้ แล้วเราจะหมดกำลังใจ ปลูกต้นใหญ่แต่อย่าเพิ่งปลูกเยอะนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากปลูก จะบางคนจะ5ต้นก็ได้ 3ต้นก็ได้ ปลูกอยู่ใกล้ๆตัวเราไปนอนเฝ้าทุกวัน รับรองไม่ถึง9เดือนนะคะ คุณเห็นแบบนี้เลย ประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณจะมีกำลังใจ แล้วก็ค่อยไปเลี้ยงต้นเล็ก เพื่อเราจะมีตรงเนี้ยไว้ชิมไว้ดู ให้เรามันเป็นการพัฒนาตัวเราด้วยนะ ซึ่งเราไม่เคยปลูกอินทผลัม เราไม่รู้ว่าจะปลูกอย่างไร
เรียนรู้ทุกวัน
มันเป็นการเรียนรู้ใช่ไหมฮะพี่แดงเนาะ
เรียนรู้ทุกวัน
ค่ะ พี่แดงปลูกกี่ต้นนะคะ
250 ต้นแต่ต้นใหญ่50 ต้น
แต่พี่แดง เห็นผลตั้งแต่ปีแรกเลย
ปีแรกได้
ค่ะ น่าจะไล่ๆกับหนูเนาะ
แล้วก็
น่าจะสวนเรืองกิจ
ต้นก็โตกว่าคือต้นปัจจุบันของสวนเรืองกิจเนี่ยเท่ากับต้นของผมเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะแต่ต้นสวย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผลผลิตโอ้โหคนละเรื่อง
คนละเรื่อง
อันนี้เขาเรียกว่า ปูอินทผลัม
ดูนะคะห้าลูกนะคะ
5 ลูกเต็มมือนะครับ5 ลูกเต็มมือเลยมือผมนะเนี่ยมือผม
ห้าลูกเต็มมือแล้วนะคะห้าลูกนี่เต็มมือ มือพี่แดงนะใหญ่ๆนะไม่ใช่มือเล็กๆเหมือนของอีทนะ
อันนั้นคือเอ็ดวูดอันนี้คือกรุงเทพนะครับ แต่ไม่บอกว่าสวนไหนครับ
อัน
เอามาวางเอามาวางเอามาวาง
นี้ซื้อมา
ความแก่ที่เรา
ดูนะเม็ดเล็กนิดเดียว
ชิมวันนี้ ที่หวานทุกเม็ดเนี่ยนะครับลูกใหญ่เนี่ยนะ
หวานหวาน
นี่คือความแก่ที่แค่ 85% เองนะ
ใช่ค่ะ
นี่แค่ 85% เอง
ค่ะ
รสชาติไม่มีฝาดเลย สุดยอดแล้วครับสุดยอด
เนี่ย เราปิดอย่างนี้นะใส่กล่องนะคะใครอยากกินนะคะปิดใส่กล่องแล้วส่งนะคะ คือบางคนเห็นว่าไม่มีก้านติดแล้วบอกเป็นลูกร่วงไม่ใช่นะคะมันแก่จัดนะคะมันก็ต้องร่วงถ้าคุณจะกินให้อร่อยนะคะอย่าพยายามกินติดก้าน
คุณจะอยากได้สวยและอยากได้อร่อย
นะคะ อยากได้สวยและอร่อยมันไม่ค่อยมาพร้อมกันนะคะมันต้องแก่นะคะอร่อยมันก็อีกระดับหนึ่งแต่พอกินได้อีกระดับหนึ่งแต่ของพี่มัดเนี่ยยังติดก้านและเขียวแต่ก็อร่อยแล้วนะคะละเมอแล้วนะคะได้กินแล้วละเมอแล้วนะคะ
ครับผม อร่อยแล้ว ใช่ คือตัดขายได้แล้ว
หวานจนละเมอเลยนะคะ
อินทผลัมปาด
ปาด
อินทผลัมโพด
โพด
อินทผลัมละเมอ
ละเมอ แล้วสูตรนะคะเขาเรียกว่าสูตรหัวล้านเกินครู นะคะให้ใส่กิโลนึงเขาใส่กัน1กิโลนะคะปุ๋ย
ต่อ 100 ต้น
20 20 20 1กิโลต่อน้ำ200 ลิตรใช้ได้ 100 ต้นแต่พี่มัดใช้ต้นเดียว
100 ต้น สวนนี้ 1 กิโลต่อ1 ต้น
1กิ <laughs> โลต่อหนึ่ง
มันเป็นโลบ่ล่ะพี่
มีผลผลิต
กำหวานกำหวาน
มีผลลัพธ์ที่เห็นและยอมรับชัดเจนเลยครับ
เป็นออกอย่างนี้นะคะ บางครั้งหัวล้านเกินครูก็ไม่ได้เสียซะเสมอไปนะคะโดยเฉพาะพี่มัดนะคะ
ต้นเล็กก็จริงแต่ว่าลูกใหญ่มาก
ค่ะแต่ผลปรากฏว่าเนี่ยนะคะคือความพอเพียงและเกินพอของปุ๋ยนะคะเขาก็เอามาเลี้ยงลูกได้เต็มที่เลี้ยงตัวเองได้เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้น
อืม ชัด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 
อยากจะได้ลูกใหญ่หวานกรอบอร่อย ปุ๋ยต้องพอเพียงและต้องใช่สูตรของเขาด้วยนะคะ
ครับ
เขากินปุ๋ยสูงถึงระดับ 20 20 20 แต่ไปใส่ 16 16 17 17 ถึงไหมคะไม่
ไม่พอ
ไม่
ถึง
ไม่พอ
ถึงค่ะ
ไม่ถึงไม่พอ
ไม่พอ
ไม่ฉ่ำ
นะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญที่ได้ตามมาคือสารเพิ่มปริมาณคืออย่างเช่นสารฟิลเลอร์ หรือตัวอื่นๆนะคะ สารช่วยให้ความหวานตัวนั้นจะทำให้เปลือกหนา
อืม
นะคะ สารตัวนั้นจะทำให้เปลือกหนา แต่หวานหวานแน่นอนแต่ว่ากินแล้วเมื่อย
เปลือกหนาแต่เนื้อเปลือกหนาและเนื้อกระด้างด้วย
เนื้อกระด้างค่ะแต่หวานนะคะถ้าใช้ปุ๋ยหวานมันจะออกมาเป็นแบบนั้นนะคะเปลือกจะหนานะคะ
แข็ง ใช่ ครับผม อืม
อันนี้คือเปลือกบาง
เปลือกบางกรอบ
กรอบนะคะเนื้อหนา
เนื้อหนา หวานอร่อย
ฉ่ำนะคะ สมกับคำว่าฝันจนหวาน
ครบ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 
ละเมอ
ละเมอละเมอ
จนละเมอนะคะ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
ฟาด
สุดยอดป้าดนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ